สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านค่ะพี่ช้างก็จะเอาหลักหน่วยบนสูตร3มาให้ดูอีกนะคะ สูตร1สูตร2สูตร3นะคะแล้วก็จะ มีสูตร4ด้วยในคลิปเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นอ่านคำเตือนก่อนนะคะท่านผู้ชมก็คงจะเบื่อเนาะต้องมาอ่านคำเตือนอยู่ทุกคลิปก็จำเป็นต้องทำนะคะเพราะมันเป็นกฎของ YouTube นะคะ มาคำเตือนสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคมาไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้เป็นคลิป3นะคะไม่ใช่สูตร3สูตร3นะคะท่านผู้ชม มา อันนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะคะ หากว่าพี่ช้างพูดผิดอะไรก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าที่เอามาลงเนี่ยมันก็ถูกทุกคอแล้วค่ะ1บวก1ก็เป็น2นะคะเอาอันนี้มาวาง1บวก1ก็เป็น2 2บวก8ก็เป็น0นะคะ0บวก6ก็เป็น6นะ6บวก6ก็เป็น12นะคะท่านผู้ชม12 2 3นะคะแล้วก็เอาตัวนี้บวกค่าแต้มก็เป็น7นะคะ ตัวที่เข้ามันจะเป็นตัวอันนี้นะคะเลข7นะคะ อันนี้จะเอาสีอันเดียวกันเลยนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะจำไว้นะคะสีนี่มันจะ ขอโทษขอโทษค่ะสีนี่มันจะใกล้เคียงกันนะคะท่านผู้ชมอย่างเช่นอันนี้มันจะเป็นสูตรวิ่งบนนะคะไม่ใช่หน่วยละไม่ใช่หน่วยบนนะคะวิ่งบนนะคะแต่อันนี้มันจะเป็นหน่วยบนนะคะเนี่ยสีมันจะเหมือนกันแล้วก็มาเป็นสูตร3เหมือนกันซะด้วย <laughs> อันนี้วิ่งบนนะคะไม่เกี่ยวนะคะ โอเคอันนี้จะเป็นวิ่งบนนะคะแล้วก็เอาสีมาติ๊กเหมือนกันเสียด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะว่าเป็นอันเดียวกันอีกละเดี๋ยวจะเป็นสีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นสี เป็นสีไหนดี สีนี้ดีกว่าเนาะ โอเค มาดูงวดต่อไป งวดที่2กันนะคะ อันนี้นะคะ6 2ครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้เลข9 1ครั้งนะคะ ไม่ติ๊กแล้วเนาะมันลาย แล้วก็3 2ครั้งนะคะ ครบเนาะ 6 9 แล้วก็ 3 3เนาะ อันนี้6บวก6ก็12นะคะ12บวก9ก็เป็น21นะคะ เป็น21นะ21มาบวก3ก็เป็น24นะ24มาบวก3ก็เป็น27นะคะ เอา7มาลงนะคะ78นะคะ782นะคะท่านผู้ชม มาดูกันงวดที่ออกนะคะ เข้าตัวนี้นะคะท่านผู้ชม มาดูงวดที่3กันค่ะ บวก5บวก5นะคะ บวก5บวก5แล้วก็บวก1นะคะ แล้วก็บวก9 2ครั้งนะคะ5บวก5ก็เป็น0นะคะ0 1มาบวก9ก็เป็น0นะคะ แล้วก็เป็น9นะคะท่านผู้ชม นะพี่ช้างอาจจะใจร้อนบวกไวไปหน่อยนะคะขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชม ลงท้ายด้วยเลข9นะคะทั้งหมดเป็นสรุปว่าเป็น9นะคะ9 0นะคะแล้วก็เป็น4นะคะ ตัวที่ออกนะ ตัวที่ออกมันออก ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอทบทวนสักนิดนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมขอโทษขออภัยค่ะ พอดีมันเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม มันเป็นตัวนี้นะอันนี้2ครั้งเนาะนี่1ครั้งเนาะอันนี้อย่างนี้ เมื่อกี้มันเป็นมันติ๊กอยู่แต่มันเป็นเลข2เลข6 2ตัวนะพี่ช้างก็ไปดูเป็น อันนี้บวก6 2ครั้งไม่ใช่ค่ะเป็นคนละตัวนะคะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่นะคะ ก็ต้องเป็นเลข8นะคะ ใน5บวก5ก็เป็น0 0บวก1ก็เป็น1 1มาบวก9ก็เป็น0นะคะก็ลงท้ายด้วยเลข8นะคะ8ต้องเอา8ตัวนี้มาวางนะคะ8แล้วก็9นะคะ9แล้วก็ตัวนี้ต้องบวกเป็น5คงที่ก็เป็น3นะคะท่านผู้ชม อันนี้ความจริงมันต้องเป็น1 2แล้วก็เป็น6นะคะไม่เป็นไรเนาะสลับที่นิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชม โอเคนะคะ มาเรามาติ๊กกันนะคะ ตัวที่เข้าก็ตัวนี้นะคะ เข้าทางเลข8เข้าทางอะไรนะหลักหน่วยนะคะบางทีมันมา2ตัวนะคะโอ้ถ้ามันมา2ตัว2ตัวแบบนี้ก็คุ้มนะเราก็ไปจับตัวอื่นมาใส่ก็ อร่อยนะคะ เอามา บวก4บวก4บวก4 2ครั้งแล้วก็บวก0นะคะ แล้วก็บวก5นะคะ แล้วก็บวก4นะคะ4บวก4ก็เป็น8นะคะ8บวก0ก็เป็น8นะคะ8บวก5ก็เป็น13 13บวก4ก็เป็น17นะคะ เอา7มาวางนะคะ7 8นะคะ แล้วก็เป็น2นะท่านผู้ชม ตัวนี้บวก5คงที่ก็เป็น2นะคะ ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะอันนี้มันจะ ดูละลายใกล้ไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่ออกนะ มาดูที่นี่อันนี้มาเรามาดูงวดที่จะมากันนะคะ อันนี้บวก1บวก1นะคะ แล้วก็บวก1อีกนะคะ แล้วก็บวก2แล้วก็บวก9นะคะบวก9มาบวกกัน บวก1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 ก็เป็น3นะคะ3บวก2ก็เป็น5นะคะ ดินแข็งไปหมดละ5นะคะ5บวก9ก็เป็น14นะคะท่านผู้ชมเอา4มาวางค่ะ4 5นะคะ4 5 9นะคะท่านผู้ชมเรามาดูมันเหมือนตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยสูตรที่3นะคะมาดู สูตร1สูตร2สูตร3อันนี้มันจะเป็น เหมือนกันที่เลข4นะคะ แต่ถ้า2สูตรนี้เปรียบเทียบกันจะเหมือนกันที่เลข0นะคะหรือว่าถ้าเราจะเอา สองสูตรนี้เปรียบเทียบกันจะเหมือนที่เลข9นะคะท่านผู้ชม เหมือนกันที่เลข9นะ อย่าเพิ่งสรุปนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปที่หลังนะคะมาดูสูตรที่4กันก่อนนะคะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งสรุปนะ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมาตัวดีๆสวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่4หลักหน่วยบนนะคะ รอแป๊บนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยช้านิดนะ ช้านิดหนึ่งนะคะ ส่วนเลข นี่นะคะหลัก พันสองครั้ง หลักพัน หลักพันสองครั้งแล้วก็หลักร้อยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หลักสิบสองครั้งนะคะ แล้วก็หลักหน่วยไม่ใช่หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะคะ บวกกันแล้ว โอ้ มาใกล้เกินไปเนาะ 7 บวก 7 ก็เป็น 4 นะคะ 14 นะคะ 14 บวก 14 บวก 4 ก็เป็น 8 นะคะ 8 บวก 1 บวก 1 ก็เป็น 0 นะคะท่านผู้ชม 0 อันนี้ก็เป็นลงท้ายเลข 9 เนาะ 9 บวก 8 คงที่นะ มันมาใกล้เกินไปเนาะ บวก 8 คงที่ เอาวางข้างบนนี่นะท่านผู้ชม 8 คงที่ก็จะเป็น 17 นะคะ 17 ตัวที่ออกนะคะ ตัวที่ออกจะออก 417 นะคะท่านผู้ชม 417 นะ มาดูกัน 417 เราจะเอาตัวในติ๊ก เนาะ สีม่วงเหมือนกันเลย นี่ค่ะ มาดูงวดต่อไปอีกนะคะ บวก 0 บวก 0 แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 8 นะคะ มาอยู่ใกล้ๆกันทางนี้ 0 บวก 4 บวก 1 บวก 1 แล้วก็บวก 8 นะคะ แล้วบวก 8 คงที่อีกทีนะคะ นี่นะ บวก 0 บวก 0 บวก 4 บวก 1 บวก 1 นะคะ บวก 8 แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะ 0 นะ นี่เป็น 4 นะ 4 บวก 1 บวก 1 ก็เป็น 6 นะคะ 6 บวก 8 ก็เป็น 14 นะคะ 14 บวก 8 อีกทีก็เป็น 22 นะคะท่านผู้ชม 22 งวดที่ออก 652 นะคะ 652 โอ้ กะ มาดูงวดที่ 3 กันนะคะ แล้วก็ 7 นะ 7 บวก 7 นะคะ นี่นะ 7 บวก 7 นะคะ แล้วก็บวก 6 แล้วก็บวก 5 บวก 5 นะคะ แล้วก็บวก 5 อีกทีนะ แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะ มาดู 7 บวก 7 ก็ 14 นะคะ 4 บวก 6 ก็เป็น 0 นะคะ อันนี้ 5 บวก 5 บวก 5 ก็ยังเป็น 0 นะคะ 5 มาบวก 8 ก็เป็น 13 นะคะท่านผู้ชม 13 งวดที่ออก 873 นะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ มาดูงวดต่อไปเอา5มาบวกก่อนนะคะ5บวกกัน2ครั้งนะคะ5บวกกัน2ครั้งเอา8 1ครั้ง แล้วก็7 2ครั้งนะคะ แล้วก็อีก7 1ครั้งนะคะ8คงที่นะคะ5บวก5ก็เป็น0นะแล้วก็8บวก7ก็เป็น15นะคะ15มาบวก7อีกทีก็เป็น5 5มาบวก15ก็เป็น22นะคะมาบวก7ก็เป็น22 22มาบวก7ก็เป็น29นะคะ29มาบวก8คงที่ก็เป็น7นะคะท่านผู้ชม ใช่ไหมคะลองบวกดูนะ ออกที่907นะคะ5นะลองบวกดูนะคะท่านผู้ชม5 4 12 19แม่นแล้วค่ะใช่แล้วค่ะ มาดูงวดที่จะมากันท่านผู้ชม เอาบวก7บวก7แล้วก็บวก9นะคะ ก็บวก0บวก0แล้วก็บวก9นะคะ แล้วก็บวก8คงที่นะ7บวก7ก็14นะ14มาบวก9ก็เป็น23นะคะ23มาบวก0ก็20ลงท้ายด้วยเลข3เนาะบวก0ก็ยัง3นะคะ3มาบวก9ก็เป็น12นะคะ12มาบวกอะไร8ก็เป็น0นะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบตัวอื่นอีกนะคะ เปรียบเทียบตัวอื่นอีก0มีกี่ตัวละนะคะ อันนี้ก็มี0นะคะ ตัวที่เหมือนกันมี0มี9ด้วยนะคะ แล้วก็สูตร อะไร ที่ถ้าจะเอา สูตร1ก็มี0นะคะท่านผู้ชม มี0เดี๋ยวส่วน สูตรที่3 นี่จะมี9กับ4นะคะ ที่มันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลงท้ายทั้งหมดแล้วถ้าว่าพี่ช้าง เสร็จ มันจะมีอีกสูตรนะ หน่วยบนนี่มันจะมีอีกสูตรเป็นสูตรที่5นะคะ ถ้าสูตรที่5แล้วเดี๋ยวพี่ช้างจะมา ลงให้ว่า ตัวไหนมันเหมือนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านเฮงๆรวยๆค่ะ มีเลยแค่สูตรเดียวนะอดทนนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆในปีใหม่นี้โอเคสวัสดีค่ะ